สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Animal Presents ผมเชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ดูการ์ตูนเรื่อง Snow White กับคนแคระทั้ง 7 กันมาบ้างแล้ว และฉากที่ทำให้ทุกคนต้องลุ้นกันจนตัวโก่ง คงไม่พ้นฉากที่แม่มดเอาแอปเปิลอาบยาพิษให้ Snow White กิน และนั่นคือพืชหรือผลไม้ที่ทำให้เกิดพิษ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าพืชมีพิษตามธรรมชาตินั้นมีอยู่มากมาย และในวันนี้ผมและ Animal Presents จะพาทุกคนไปพบกับ 10 อันดับพืชมีพิษที่อันตรายถึงขั้นกินแล้วตายได้เลยทีเดียว คุณคงอยากจะรู้กันแล้วสิว่ามันมีพืชอะไรกันบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ อันดับที่ 10 ยี่โถ มีถิ่นกำเนิดแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เช่น แถบโปรตุเกส ไปจนถึงอินเดีย อิหร่าน โดยสันนิษฐานว่ามีการแพร่เข้ามาในไทยโดยชาวจีน ในปีพ.ศ. 2352 ถึง 2364 เป็นพืชมีพิษ ยางของมันเมื่อถูกผิวหนังจะทำให้เกิดการระคายเคือง เป็นแผลผุพอง ถ้ารับประทานเมล็ดจะทำให้เวียนศีรษะ ง่วงนอน ถ่ายเป็นเลือด เป็นพิษต่อหัวใจ และทำให้เกิดอาการชักได้ อันดับที่ 9 Water Hemlock สารที่เป็นพิษมีอยู่ในทุกส่วนของต้น พืชจำพวกนี้มักมีผลหรือเมล็ดที่ดึงดูดความสนใจของเด็ก ซึ่งเป็นชนวนของการเกิดพิษ มักมีสารที่ทำให้เกิดพิษในปริมาณน้อย การที่จะเกิดพิษต้องกินเข้าไปในปริมาณที่มาก และอาการที่พบชัดเจนคือ เป็นผื่น มีแผลผุพอง และมีอาการชักกระตุก อันดับที่ 8 White Snake Root ลักษณะที่เป็นพิษของ White Snake Root ประกอบด้วยสารเคมีที่มีชื่อว่า ทริเมโทม ทำให้มีอาการอาเจียนรุนแรง มีอาการเพ้อ และอาจถึงแก่ชีวิตได้ White Snake Root ถูกใช้เป็นยารักษางูกัดเหมือนกับชื่อของมัน อันดับที่ 7 หญ้าต้อมต๊อก หรือ Deadly Nightshade ความเป็นพิษจะเกิดหลังจากกินพืชที่มีสารประเภทนี้แล้วหลายชั่วโมง จะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนที่ปากและคอหอย แล้วจึงคลื่นไส้ เบื่ออาหาร อาเจียน ปวดท้อง และท้องร่วง อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น อาการอื่นๆที่พบก็คือ ปวดศีรษะ เหงื่อออก น้ำลายไหลมากกว่าปกติ หายใจขัด และกล้ามเนื้อเปี้ย อาการเป็นพิษในขั้นสุดท้ายก็คือ ถ่ายอุจจาระเป็นเลือด เพราะลำไส้เป็นแผล ปัสสาวะเป็นเลือดเนื่องจากไตชำรุด ชักกระตุก หมดสติ อุณหภูมิลดต่ำ อันดับที่ 6 อะโคนิตัม มีฤทธิ์ทำให้ระบบประสาทเป็นอัมพาต อวัยวะภายในถูกทำลาย อะโคนิทินเป็นสารพิษชนิดหนึ่ง สกัดได้จากต้นอะโคนิตัม ซึ่งเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีลำต้นสีเขียวเข้ม กลีบดอกสีม่วง ส่วนที่ใช้สกัดคือใบและราก ชาวอินเดียใช้มันทาบนหัวลูกศรเพื่อล่าสัตว์ เมื่อสกัดออกมาแล้วจะมีกลิ่นฉุน มีความเป็นพิษสูง ซึ่งถ้าได้รับในปริมาณเพียง 0.2 มิลลิกรัม ก็สามารถทำให้เสียชีวิตได้ทันที อาการเมื่อได้รับพิษจะรู้สึกเสียวซ่าและชาในปาก หากรับประทานเข้าไปจะเกิดอาการหายใจลำบาก ชีพจรเต้นผิดปกติ ความดันโลหิตต่ำ ผิวหนังเย็น ลำคอกลืนลำบาก คลื่นไส้ อาเจียน และตาเหลือก อันดับที่ 5 ตีนเป็ดน้ำหรือตีนเป็ดทะเล เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กชนิดหนึ่ง นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ มีลักษณะเป็นทรงพุ่มกลม ใบแน่น เป็นไม้ไม่ผลัดใบ มีน้ำยางสีขาว กลีบดอกมีสีขาวและมีความสวยงาม เป็นไม้ที่ปลูกได้ง่าย ขึ้นได้ดี ต้องการแดดและความชื้นสูง ลำต้นสูงเต็มที่ประมาณ 12 เมตร มีการกระจายพันธุ์ตั้งแต่อนุทวีปอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทางตอนใต้ของจีน มักจะขึ้นในป่าชายเลน หรือบริเวณที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ บริเวณชายทะเล ตีนเป็ดน้ำมีผลทรงกลมคล้ายผลส้ม มีสีเขียว แต่ทว่ามีพิษ รับประทานมากอาจทำให้เสียชีวิตได้ อีกทั้งยังมียางที่มีพิษ ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ในการทำสารเคมีสำหรับฆ่าเหาได้ อันดับที่ 4 มะกล่ำตาไก่หรือมะกล่ำเครือ เป็นไม้เลื้อยเนื้อแข็ง ออกดอกเป็นช่อตามซอกใบ ดอกย่อยคล้ายดอกถั่ว พบขึ้นทั่วไปตามป่าผสมผลัดใบ เมล็ดของมันมีสารพิษที่ชื่อว่าแอปริน ถ้าขบเมล็ดให้แตกและกินเพียง 1-2 เมล็ด อาจเป็นพิษถึงตายได้ อันดับที่ 3 แตรนางฟ้าหรือลำโพง อาการที่เกิดจากพิษของแตรลำโพง จะมีอาการภายใน 30-60 นาที หลังจากที่กินเมล็ดของแตรลำโพง หรือส่วนต่างๆของมัน อาการจะดำเนินต่อไป 2-3 วัน เนื่องจากสารอัลคาลอยด์ในต้นแตรลำโพง จะออกฤทธิ์อย่างช้าๆ ในระบบทางเดินอาหาร อาการเบื้องต้นที่พบบ่อยคือ ปากคอแห้ง กระหายน้ำ กลืนอาหารและน้ำด้วยความยากลำบาก อาการต่อมาสายตาจะพร่ามัว ระบบประสาทกลางถูกกระตุ้น มีอาการเคลิบเคลิ้มเป็นสุข ต่อมาจะเกิดอาการเพ้อ คลั่ง มีอาการประสาทหลอน เพ้อเห็นสิ่งประหลาดต่างๆนานาอย่างน่าสะพรึงกลัว เช่น เห็นแมลงจำนวนมากมายอยู่บนผนัง หรือเห็นปลาฉลามกำลังไล่ล่ามนุษย์อย่างน่ากลัว ความร้อนในร่างกายสูงผิดปกติ ไม่สามารถจดจำเหตุการณ์ผิดปกติในระหว่างเกิดอาการได้ และอาจมีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ อันดับที่ 2 เมล็ดละหุ่ง เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กทรงพุ่มเตี้ย มีใบขนาดใหญ่คล้ายใบปาล์ม ขอบใบหยัก มีก้านยาว ผลของมันมีหนามโดยรอบ3พู รวม3เมล็ด เมล็ดของมันมีสีชมพู ลายพร้อย ปนสีเทา เมล็ดที่แก่จัดจะนำไปใช้ประโยชน์มากมายทางด้านอุตสาหกรรม ความเป็นพิษของระหุ่งเกิดจากไลซิน ซึ่งเป็นสารที่มีพิษสูงมากชนิดหนึ่งในบรรดาอาณาจักรของพืช เนื้อเยื่อในของเมล็ดละหุ่งประกอบไปด้วยไกลโคโปรตีน ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ผิวหนังอักเสบ เยื่อจมูกอักเสบ หอบหื่นในหมู่คนงาน นอกจากนี้ส่วนของใบ ลำต้น และเมล็ดละหุ่งประกอบไปด้วยโพแทสเซียมไนเตรต และกรดไฮโดรไซยานิก จำนวนของพิษไลซินที่ทำให้คนถึงแก่ชีวิตได้ ประมาณ 1 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม หรือประมาณละหุ่ง 8 เมล็ด การกินเมล็ดละหุ่งโดยการเคี้ยวและกลืน จะเป็นอันตรายมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็ก ซึ่งมีโอกาสที่จะแพ้สารพิษได้ง่าย แม้จะเป็นเพียงแค่เคี้ยวและกลืนเข้าไปเพียง1เมล็ดเท่านั้น ก็อาจจะเสียชีวิตได้ อันดับที่ 1 แอปเปิลยาพิษ หรือต้นแมนชินิล มักพบบริเวณแถบชายฝั่งคาริบเบียน ทางตอนใต้ของฟลอริดาสหรัฐอเมริกา ทุกส่วนของต้นแอปเปิลยาพิษ หรือแมนชินิล มีสารพิษที่เป็นอันตราย เพราะไม่ใช่แค่ผลของมันเท่านั้นที่เป็นอันตราย ไม่ว่าจะเป็นใบ เปลือก ก็มีสารพิษที่เป็นอันตราย ยางสีขาวมีสารที่ทำให้ระคายเคืองผิวหนัง และทำให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรง ผลแอปเปิลยาพิษ1ผลสามารถทำให้เสียชีวิตได้ หากเผาและทำลายต้นของมัน ควันจะก่อให้เกิดการระคายเคืองอย่างรุนแรงถึงขั้นตาบอดได้เลย หรือหากสูดดมในปริมาณที่มากก็อาจจะเสียชีวิตได้เช่นกัน
Yep. What's up? I really can't see. <laughs> Oh, we've taken a turn.
This is a good sign.
This could be a good development.
That traffic was too much. Paul's being an expert.
Paul is cutting in line somewhere. He's skipping. Skipping around this quaint little neighborhood that I can't see. I'm sure it's beautiful. Check it all out. I see something that's blue right there. That's a truck.
The truck.
All right. And a little scope on the antique countryside.
Urban side.
For you. I'm making another turn, so I'm probably good.
Doing good. Doing good.
Woo!
Hey, can I remember that story I told you about taking that hot wing challenge? Reminds me of this.
Is this worse?
Oh yeah, this is way worse because of my face.
Okay.
<laughs>
Just making sure. Worse of your life pain?
Yeah.
Yeah, worse of your life.
Yeah. Yeah, we're gonna go with that. I've broken bones, but you know.
You're catching it on video.
Yeah. This is for my grandkids. Check this out. Oh, Grandpa Adam. Oh, check that out. It's a hospital. I know that's a hospital. I can't even see it. Oh, it's up there. Look at it.
We're not going there.
But we're not going <laughs> there.
We're going to the eye doctor.
Ah! Got the eye doctor.
It's faster.
Okay. Going with those who know. It's faster. Here's the church. Please, dear Lord, help me, Jesus. I hurt. I'm going in the fetal position now.
I live in LA. I live in LA, so I know traffic.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระใน EP นี้ ถ้าท่านถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใน EP ต่อไป สำหรับ EP หน้าเราจะนำเสนอเรื่องอะไร รอติดตามรับชมในเร็วๆนี้ สำหรับวันนี้ผมและ Animal Presents ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ